วันนี้แบบจัดรถตู้เกียร์ออโต้เบาะหนัง VIP สามแถวปี สองพันสิบเก้า เข้าใหม่มาให้อีกหนึ่งคันกับ Toyota Commuter เครื่อง สามจุดศูนย์ จี แอล ปี สองพันสิบเก้า สภาพสวยๆ จัดไฟแนนซ์ป้ายขาวป้ายฟ้าป้ายเหลืองได้นะคะ ที่สำคัญเอาไปวิ่งงานวิ่งทัวร์ดิวอิสระ วิ่งกับโรงแรมรับส่งนักเรียนได้หมดเลยขับโปรโมชั่นขับฟรียาวๆไปอีก เก้าสิบ วัน สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ก็มาเจอเจอแบบอีกแล้วนะคะเสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ใครที่กำลังตามหารถตู้พร้อมวิ่งงานไซ toyota commuter วันนี้แบบจัดมาให้แล้วเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ สภาพสวยๆเบาะหนัง VIP สามแถวจัดมาให้แล้วเข้าใหม่เกียร์ออโต้ด้วย เดี๋ยวตามมาชมรายละเอียดในคลิปนี้กันแป๊บได้เลยนะคะ ดูคลิปนี้มาจัดโปรโมชั่นส่วนลดไปให้อีกจุกๆไปเลยนะคะเดี๋ยวตามมาชมกันเลยจ้า และนี่คือเจ้ารถตู้ toyota commuter ที่แบบจะพามาชมวันนี้ เป็นรถเข้าใหม่นะคะเกียร์ออโต้เข้าใหม่มาให้อีกหนึ่งคัน สภาพตัวรถสวยงามมากๆนะคะ น้องเพิ่งเข้ามาเพิ่งสปาเลยค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้ก็จะได้ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ จี แอล นะคะ โมเดลปี สองพันสิบเก้า ในส่วนของตัวรถนะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ สภาพสวยๆมาพร้อมกับตัวโลโก้โครเมียมอยู่จุดกลางของตัวรถนะคะ และมาพร้อมกับตัวไฟหน้าฮาโลเจน ตัวกรอบไฟหน้าใสกิ๊กไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะคะ ลูกค้าจ๋าทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ตัวฝั่งขวาของตัวรถที่สำคัญมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะคะ ตัวรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อไม่มีกรองไม้ที่สำคัญไม่มีรถติดแก๊สด้วยค่ะ ลูกค้าจ๋าใครที่สนใจนะคะรายละเอียดตัวรถตู้ไปวิ่งงานดีลกับโรงแรมรับส่งนักเรียนนะคะ วิ่งอิสระวิ่งทัวร์นะคะ ตัวรถบอกได้เลยนะ รับประกันนะ ตัวรถโครงสร้างสวยงามแน่นอนลูกค้า ตัวนี้ได้กระจกในส่วนของตัวสีดำนะคะ มาพร้อมกับตัวล้อ เดิมๆจากโรงงานแป๊บจัดยางใหม่ยางแม็กซิสมาให้ทั้ง สี่ เส้น ตัวนี้นะคะได้ส่วนของตัวยาง สองศูนย์ห้าทับเจ็ดสิบ ขอบยาง สิบห้า นะคะ สภาพสวยเดิมนะลูกค้าจ๋าได้ยางใหม่ ปี สองพันยี่สิบห้า กันไปเลยนะคะ ตัวน้องสวยเดิมมากนะคะ สีตัวรถเป็นสีเทานะคะ กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้ามาให้นะ ตัวนี้ก็จะมีผ้าม่านมาให้ มาพร้อมกับตัวกุญแจรีโมทมาให้ถึง สอง ดอกนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดด้านในของตัวน้องกันต่อเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะได้ในส่วนของตัวเบาะหนังนะคะ สีเทานะคะ สภาพสวยๆเลยลูกค้า นี่เลยนะคะ ตัวนี้ในส่วนของรายละเอียดตัวน็อตต่างๆ เม็ดอาร์คต่างๆ ก็ยังสวยเดิมนะคะ เดี๋ยวแป๊บขออนุญาตแกะให้ชมเม็ดอาร์คกันนิดนึง ตัวนี้เม็ดอาร์คกลมสวยมากลูกค้าจ๋า นี่เลย สวยเดิมนะคะ เรียงตัวกันสวยมากนะคะ รายละเอียดตัวเม็ดอาร์คต่างๆ ให้ดูถึงความเดิมของตัวรถนะคะ มาดูในส่วนของตัวด้านในเช่นเดียวกันตัวนี้นะคะ ตัวน็อตสวยเดิมมาก ลูกค้าจ๋าแผงประตูนะคะ สีดำนะคะ กระจกปรับด้วยไฟฟ้าตัวม่านบังแดดมีมาให้ทุกบานประตูกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของตัวห้องเครื่องกันนิดนึง ดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่อง ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะคะ สภาพสวยๆเลยนะ ตัวเครื่องไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนหรือว่ารอยทำเครื่องมานะคะอาแต้มสียังมีให้เห็นแบบเด่นชัด ตัวนี้เป็นโมเดลปี สองพันสิบเก้า แผ่นเพจสามารถตรวจเช็คได้นะคะ รหัสเครื่องยนต์ หนึ่ง เค ดี เอฟ ที วี นะคะ เป็นเครื่องยนต์เดียวกับรถสายกระบะ ของ Toyota กันเลยนะคะ ก่อนออกรถมีการตรวจเช็คจากช่างชำนาญการมาให้มากกว่า สามสิบ รายการนะคะ ตัวเครื่องเดิมไม่มีรอยยกหรือทำเครื่องมานะคะ ตัวนี้ตรวจเช็คในส่วนของตัวหม้อแบตเตอรี่มาให้นะคะ สภาพฝาครอบห้องเครื่องก็ยังคงสภาพสวยเดิมนะคะ เรามาดูหัวใจหลักของเครื่องยนต์กันแล้วนะคะ เดี๋ยวตามมาชมรายละเอียดนะคะ ของตัวรถกันต่อเลยนะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์สี่สูบสิบหกวาล์วเครื่องยนต์ดีเซล เครื่องยนต์ สามพัน นะจ๊ะ นี่เลย ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเติมเชื้อเพลิงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดด้านในกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ นี่เลย เมื่อกี้น้องแป๊บก็พามาชมรายละเอียดนะคะ ตัวรถ ตัวนี้ก็จะมีเคาน์เตอร์ด้านหน้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าจ๋า สภาพสวยๆนะคะ สามารถวางของวางเบาะ สามารถวางกระเป๋าเดินทางสัมภาระต่างๆได้เลย ด้านบนนะคะ ก็จะมาพร้อมกับตัวค้อนทุบกระจก แล้วก็ถังดับเพลิงมีมาให้ครบทุกคัน ระบบ safety ระบบความปลอดภัยน้องแป๊บก็มีมาให้นะคะ ตัวนี้ก็จะได้เบาะหนัง วี ไอ พี สามแถว สภาพสวยๆแบบนี้กันเลยนะคะ นี่เลย เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ทุกที่นั่งและพนักพิงวางแขนก็มีมาให้ทุกที่นั่งนะคะ ตัวนี้ สภาพสวยตัวฝ้าด้านบนต่างๆนะคะ ช่องแอร์ทุกที่นั่งมาพร้อมกับตัวลำโพงมาให้นะ ติดเพดานมาให้อีกสองตำแหน่ง ตัวแอร์สามารถปรับระดับได้เลยนะคะ ตัวม่านบังแดดมีมาให้แบบรอบคัน สวยๆเลยลูกค้าจ๋า เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวด้านข้างของตัวรถนะคะ ตัวน็อตต่างๆ เม็ดอาร์คต่างๆ หรือว่าในส่วนของตัวสติกเกอร์ต่างๆ ยังมีมาให้ครบนะคะ เม็ดอาร์คด้านบนก็เช่นเดียวกัน ยังคงความเดิมสวยงาม ประตูบานเลื่อนใช้งานได้ปกตินะคะ เดี๋ยวเราไล่มาดูในส่วนของรายละเอียดตัวน็อตกันบ้าง นี่เลยนะคะ ตัวน็อตต่างๆ ยังคงสวยพื้นพรมต่างๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว บันไดขึ้นลงนะคะ ก็ยังสวยเดิมนะคะ เปิดปิดใช้งานได้ง่าย สภาพด้านข้างของตัวรถคันนี้มาพร้อมกับ กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้านะคะ มาให้ทุกบานเลยค่ะลูกค้าจ๋านี่เลย ให้ดูถึงความเดิมนะ ตัวนี้ก็จะมีทางออกฉุกเฉินมาให้นะคะ ฝั่งซ้ายของตัวรถ ตัวยางอย่างที่ป้าบอกนะ ได้ยางปีใหม่จัดมาให้นะล้อเดิมสภาพสวยๆมาชมด้านหลังของตัวรถกันบ้าง ตัวนี้ก็จะมาพร้อมไฟเบรกดวงที่สาม ไฟเลี้ยว ไฟท้าย ไฟเบรกต่างๆ ใช้งานได้ปกตินะคะ สวยเดิม สติกเกอร์ต่างๆนะ หรือว่าตัวโลโก้ โครเมียมสัญลักษณ์ต่างๆ ก็ยังมีมาให้ครบนะคะ ตัวกระจกมองหลัง ตัวกระจกไล่ฝ้าต่างๆเนี่ยแบบให้ชมในส่วนของรายละเอียดด้านในของตัวน้องกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นี่เลย สำหรับด้านหลังตัวนี้ก็สามารถ มีพื้นที่การใช้สอยได้เยอะมาก สามารถวางกระเป๋าผู้โดยสารนะคะ กระเป๋าเดินทางต่างๆ ได้ประมาณหลายใบกันเลยทีเดียว ลูกค้าจ๋าตัวนี้พื้นที่ใช้สอยให้มาเยอะนะคะ สภาพตัวกรอบไฟนะคะ สภาพสวยเดิมนะคะ ตัวนี้เม็ดอาร์คต่างๆ ตัวโช้คสามารถรองรับน้ำหนักได้นะคะ สามถึงสี่ กิโลนะคะ ลูกค้าจ๋า ให้ดูถึงความเดิมของตัวรถนะคะ ตัวน็อตต่างๆ ยังคงสวยนะคะ ฝั่งขวาก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวกระจกต่างๆ ก็ยังสวยเดิม ตัวนี้ด้านหลังก็จะมีผ้าม่านมาให้นะคะ บานประตูเดิมๆกันเลยจากคุณลูกค้าจ๋า เดี๋ยวตามมาชมในส่วนของรายละเอียดด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตัวน้องเป็นสีเทาเดิมๆนะคะ กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้ามาให้นะคะ ตัวฟิล์มได้ฟิล์มลำย่านะคะ ตัวนี้ กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้ามาให้ทุกบาน นี่เลย ให้ดูถึงความเดิมนะคะ ทางออกฉุกเฉินมีมาให้ทั้งสองฝั่งนะคะ ระบบ safety ระบบความปลอดภัยมีมาให้ กระจกจากศูนย์โตโยต้าตัวยางเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ ลูกค้าจ๋า ได้ยางปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ปีปัจจุบันเลยตัวนี้ เดี๋ยวมาชมรายละเอียดด้านในของตัวน้องกันต่อเลยนะคะ สำหรับนะคะด้านในของตัวประตูนะคะ แผงประตูก็จะคุมโทนด้วยโทนสีดำมาพร้อมกับตัวผ้าม่าน กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับเซ็นทรัลล็อกมีมาให้นะคะ ตัวนี้ กระจกมองข้างก็ปรับด้วยไฟฟ้า มี เอส อาร์ เอส Airbag คู่หน้านะคะ ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังสภาพสวยๆนะคะ ตัวนี้ตัวเบาะไม่มีร่องรอยการชำรุดหรือว่ารอยฉีกขาดนะ ตัวนี้สติกเกอร์ของตัวรถ สวยเดิมนะ ตัวเติมลมยางไนโตรเจนก็จะบอกด้านหน้าด้านหลังมาให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวแป๊บให้ดูในส่วนของรายละเอียดเม็ดอาร์คเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ชมนะคะ นี่เลยให้ดูถึงความเดิมของตัวเม็ดอาร์คนะคะ ของตัวรถ ว่ารถสวยเดิมหรือเปล่านะคะ ลูกค้าสามารถแกะ รายละเอียดชมตามคลิปน้องแป๊บได้เลยนะ ประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อรถผ่านช่องทางออนไลน์ได้เลย ตัวน็อตต่างๆนะคะ ในส่วนของตัว control ด้านหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะได้ฟังก์ชันเครื่องเล่นต่างๆ ใช้งานได้ปกตินะคะ สภาพสวยๆ ที่สำคัญแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนเกียร์ออโต้คันนี้ ในส่วนของตัวเบาะเสริมเก้าอี้เสริมมีมาให้นะคะ อยู่ระหว่างผู้โดยสารด้านหน้ากับคนขับตรงนี้นะคะฝ้าด้านบนต่างๆ สภาพสวยงามตัวไฟนะคะ ตัวม่านบังแดดกระจกมองหลังก็ยังใช้งานได้ปกติเลย เดี๋ยวแป๊บพามาชม รายละเอียดในส่วนของตัวด้านหน้าของตัวรถกันบ้างนะคะ ตัวนี้ ต้องบอกเลยว่าใครตามหาในส่วนของตัวรถตู้นะคะเกียร์ออโต้ไม่ได้มีมาบ่อยนะคะ จัดมาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวพามาชมรายละเอียดตัวด้านหน้าของตัวรถกันก่อนเลยนะคะ สำหรับด้านหน้าของตัวรถนะคะ เปิดมานะคะ ด้านในก็ยังคงสภาพสวยเดิมซีลเดิมจากโรงงานนะคะ นี่เลยตัวอาร์ตแต้มสีมีมาให้เห็นแบบเด่นชัด มอกนะคะ ก็มีมาให้พร้อมก่อนออกรถมีการตรวจเช็คให้นะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ เช็ครายละเอียดต่างๆนะคะ ก่อนออกรถให้คุณลูกค้าลูกค้ามั่นใจได้เลย รับประกันเครื่องยนต์เกียร์มาให้ด้วยนะคะ สติกเกอร์ต่างๆ มีมาให้พร้อมเลย ตาปั๊มจากศูนย์โตโยต้ายังอยู่ครบนะคะ ให้รู้ถึงฝากระโปรงเดิมๆเลยค่ะลูกค้าจ๋า นี่เลย ใครสนใจคันนี้นะคะ เดี๋ยวแป๊บมาย้ำสเปคโปรโมชั่นกันให้อีกครั้งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้ารถตู้ Toyota Commuter ที่แป๊บพามาชม ทั้งภายนอกและภายในลูกค้าคนใดที่สนใจกำลังมองหา ตัวรถตู้เกียร์ออโต้เบาะหนัง VIP สภาพสวยๆ พร้อมวิ่งงานแป๊บจัดโปรโมชั่นมาให้นะคะสำหรับเดือนนี้ กับราคาค่าตัวน้องอยู่เพียงแค่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนค่างวดอยู่เพียงแค่ หมื่น กว่าบาทเท่านั้น จัดไฟแนนซ์ป้ายขาวป้ายฟ้าป้ายเหลืองได้นะคะ ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างอำเภออยู่ต่างภาค เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านส่งมอบรถให้ถึงที่ สนใจรถตู้พร้อมวิ่งงาน จัดคันนี้ได้เลยนะคะ ติดต่อน้องแป๊บมาที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า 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 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะ สนใจคันนี้รีบติดต่อด่วนๆหาน้องแป๊บมาได้เลยนะคะ คิดถึงรถมือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ บ๊ายบาย